Number One 888 จำกัด ผู้นำ ผู้ทำ ผู้คิด ลุย ลงมือทำ จนเกิดเป็นความสำเร็จของ J Hair และเราจะก้าวสู่ความสำเร็จต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง J Hair the future is now.
นับแสนเลยค่ะ รู้สึกยังไงบ้าง
คือจริงๆอะค่ะก็รู้สึกภูมิใจค่ะอันดับแรกเลยนะคะ เพราะว่าในส่วนของผลิตภัณฑ์
อย่างยิ่งใหญ่มากๆ มีทั้งแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน ทั้งพี่ๆสื่อมวลชนให้
มวลชนก็ขอขอบคุณมากๆจริงๆค่ะที่ให้ความสนใจเราค่ะ
ใช่ค่ะ
สารสกัดที่เราคัดสรรมาแล้วว่าตอบโจทย์สำหรับกลุ่มคนที่มีปัญหาจริงๆ เพราะฉะนั้นคนที่ใช้แล้วค่ะ
ของเราค่ะท็อป จรณและน้องเข้มค่ะ สวัสดีค่ะ เลยขอใส่ face shield นิดนึงแล้วกันเนอะเอาล่ะ มาถึงการพูดคุยของเราค่ะ ถามน้องท็อปก่อนเลยว่า
เยอะมากพอสมควร
ค่ะ
เจอผลิตภัณฑ์เยอะครับ แล้วก็เหมือนก็เริ่มแบบร่วงเยอะ
ออกมาจากใจจริงๆ
ใช่ครับ
เพราะว่าจากผู้ใช้จริง
ครับ
พอใช้ปุ๊บหนักใจมากเลยนะคุณแม่กับพี่สาวใช้ก่อน
ใช่คนรอบข้างอะไร
จ้ะขนคิ้วไง
ขนคิ้ว
ขนคิ้ว
ครับ
ใช่ไหมที่เข้มอยากจะสื่อคือขนคิ้วใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
ได้ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณพรีเซนเตอร์ทั้งสองคนมากๆเลยนะคะ ที่มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับครอบครัวตัวเจ แล้วก็หวังว่าเดี๋ยวถ้ามีอะไรเนี่ยก็ให้คำแนะนำนี้ได้นะ <laughs> ค่ะ
ท็อปรู้สึกยังไงบ้างครับกับการที่มาร่วมงานกัน
คือต้องบอกว่าขอบคุณมาก ๆ ที่ เหมือนเลือกผมมาเป็น brand ambassador แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์สำหรับ J Hair Serum นะครับ เพราะว่ามันเหมือนได้ปรับเปลี่ยนลุคของเราให้เป็นอีกลุคหนึ่งพี่น้ำหวานเป็นคนจุดประกายผมให้ บอกว่าท็อปจะเป็น เหมือนพระเอกที่เป็นอีกแนวหนึ่งขึ้นมาเป็นความเข้มไว้หนวดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก่อนหน้านี้จริงๆแล้วผมเรียนตรงนี้เลยว่าผมชอบไว้หนวดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า ด้วยละครที่เราถ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยลุคจะเป็นค่อนข้างจะแบบต้องโกนหนวดอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนเขาก็เชื่อมั่น ในลุคของเราอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็มาแก้ปัญหาเกี่ยวกับหนวดคิ้วแล้วก็ผมด้วยอย่างเงี้ยครับผมซึ่งผมมองว่า มันตอบโจทย์กับ คนที่มีปัญหาหรือยังไม่มีปัญหาแต่ว่า พร้อมที่จะดูแลตัวเองมากขึ้นครับ
อันนี้เราเป็นคนใช้จริงด้วย
ครับผม
ก่อนที่จะมาเป็น
ครับผม
พี่เข้มครับรู้สึกไงกับตรงนี้ครับ
ครับ ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างกับตำแหน่งนี้
ดีใจมากๆครับ แล้วก็ถือว่าเป็นความโชคดีของผม คือจริง ๆ แล้วเนี่ยคุณแม่เป็นลูกค้าของ J Hair อยู่แล้วนะครับ ก็ แล้วความโชคดีกว่านั้นคือพอเราเห็นคุณแม่ใช้แล้วมันดีใช้ J Hair แล้วดีขึ้นมีผมลูกใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็เลยเข้ามา search หาเรื่อยๆ จนกระทั่งได้เจอกับตัวเซรั่ม เราก็เลยได้ลองใช้ดูตามหนวดเคราอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดอะไรเงี้ยครับแล้วถ้าเกิดว่าเข้าไปย้อนดูใน IG ของผมก็จะมีช่วงที่แบบเราปล่อยหนวดเพราะเราชอบความเข้มอยู่แล้วเงี้ย ดีใจครับที่ คุณหวานเลือกผมมาเป็นตัวแทนด้วย ถือว่าเป็นกระบอกเสียงให้กับทุกคนนะครับผมที่อยากสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกคนว่าใช้แล้วเห็นผลดีจริงครับ
คุณน้องครับเจแฮร์นี่แบบหาซื้อได้ยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้ search เข้าไปใน Google หรือว่าแฟนเพจนะคะ J Hair Serum สูตรเข้มข้น Top Form สูตรเข้มข้น ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นที่วัตสันแล้วก็ ที่ทาง Modern Trade นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ Eve and Boy ก็มีด้วยเหมือนกันค่ะ
ที่ท็อป
เรียบร้อยยังคะกล้องไหนคะกล้องนู้นค่ะกล้องนู้นค่ะโบกมือด้วยค่ะ
ต้องงานได้ยังคะ
กล้องสีฟ้า